อ้าว
วิธีเอาตัวมดออกจากน้ำนะคะ ก็ใช้เศษผ้าจุ่มลงไปแล้วก็แกว่งแกว่งอย่างเงี้ยนะคะ ขามดก็จะติดขึ้นมาเดี๋ยวให้ดู นี่ แล้วก็เขย่าเขย่าไอ้ที่
เดี๋ยวเอานิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
ไอ้ที่เป็นไข่ก็จะหล่นลงไปนะคะ
โอ้โห
แม่เป้งกับทีมน้ำอยู่ดิ
You know แม่เป้งนะ
แม่เป้งคือ
ไข่
มดที่
มันแก่
แก่แล้วก็มี
พร้อมที่จะเป็น
นางพญามด
เออ นางพญา ใช่ใช่ เรียกว่าแม่เป้ง <laughs> แม่เป้ง
นี่คือตัวแม่เป้งนะคะ นี่
นี่จะเป็นอย่างนี้ อร่อยค่ะ มัน
กินสุกนะคะ หน้าร้อนนะคะ
ดิบก็ได้แล้วแต่คนชอบค่ะ
อันนี้เห็นใบโหดถิ่มเลย
แต่ระวังท้องเสีย
โหด โหดถิ่มก็ได้
อะไรแดงๆนะ เอียงนะแดงๆนะ
โหดถิ่มมันจะขึ้นต้นมันอีกอยู่ คันนั้นโหด คันว่าไป
ไม่ก็ไข่ได้แค่นั้นนะคะ นอนอยู่ข้างล่างค่ะ
เมียงไหม
ก็ถือว่าเยอะนะ สามลังเอง หลายที่เนี่ย อุ้ย เขากินเมียงได้ ได้โตมันน่ะ
เลยแล้วเว้ย
โอ้ย เขาเสียเอาฮอตตูมดแดงเนาะ
เอาถ่ายเอาหน้าแม่บ้านหน่อย อ่ะ แม่บ้าน
โอ้ย อย่ามาถ่ายแม่บ้านแม่ผู้ให้
มันใหญ่เลยนะแม่บ้านนะ ป้าแต่ผัด
ครั้งแรกใน
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เคยเห็น
หมดกันบ่อยากเลยสิ
สงสัยเฒ่า
ทั้งลูกทั้งเหลนทั้งหลานแตกสวดสวดอยู่
เออ กำลังใจเพียบเลยนะคะ เหลนสามคนค่ะ หลานสอง
ยากฮอดพ่ออีกนะ
ยากฮอดพ่อเฒ่าๆ
ผู้มีประสบการณ์
กัดในผาแล้วบัดนี้
กัดตุ๊ดแหละ ไปจกออกนะตา
ไป
ทรมานนะตา
โอ้ย หลายตัวดิ
หลายอยู่ได้
พอไป พอแล้วนะ
โอ้ เดี๋ยวไปดูตอนที่จะไปทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวให้ดู
ก่อนสิอยากได้มันทั้งสิบัดนี้